ไข่เอา
ป้าโต
สบายดีพี่น้อง
หันตึงๆมา
มาเฮือนป้าเมาฮะกับ
เดมาให้
เวียก
เทออกมา
เทเอานะแม่พักละ
เทออกมาเลือกใส่อุ้มอิ่มน่ะ
อุ้มอิมไปขายผัก
ให้เพิ่นมาเลือกเพิ่นว่าไปขายผักมาจากสิมาเลือก
เออเพิ่นไปขายผัก
เด้เอามาเบิ่งดูมีอีหยังนะฮะ
นี่นี่บ่
เกิบมือซองตัวได้ใส่ได้ก็เอาไป
แมน
เลือกใส่โลดเพิ่นค้นมาให้
ไอเอาตัวนี้ไอเอาตัวนี้
โอ้มีหอกกระเป๋า
เออเลือกเบิ่งดูป่านะฮะน่ะในแก๊สน่ะ
ไอเอานี่เอา
ฮะ
ในแก๊สน่ะมีอีหยังซอกออกมาดู
ไอมาใส่ตัวนี้ ไอมาใส่ตัวนี้
โพน
ไอมาใส่เอาตัวนี้
<laughs> ตัวได้อยากได้ก็เอาไป
ไอมาใส่
หิวไปโรงเรียนบ่
ไอนี่ไอ
เกิบก็มีนะนี่
นี่ มา
น่ะ เฮาก็เอาไปสักไปอันน่ะเอามันผุ่นเกาะ
ทำไมนี่มาใส่นี่
แม่นเลยนะ
คันตัวใดอยากพายกะ
ไอนี่ตัวนี้ โอ้ย
โอ้ยอ้ายเสียอ้ายเสียนี่นี่
โอ้ยลูกโอ้ยหมักแห้งตัวนี้เออพอดีบักหลาน่ะ
มา ไอใส่ เอาตัวนี้เอาตัวนี้
บ่น้องบ่เอาตัวนั้นน้องได้ตัวนั้นลูก
โอ้น้องอยากได้เอาคู่ได้อีกลูกเลือกเอาอีก
นี่ฮะมันนี่เอาตัวนี้
ใส่ได้ก็เอาลูก
เอาลูก
ลองใส่บุด้วย
โอ้ยให้อายกันนี่ไอ้มินน่ะไปแต่เช้าพุ่นบ่เห็น
ฮะ
เออ
ลองใส่บุด้วย
ป้าเอิงค้นมาให้ฮะอึกกระถึกนึกน้อง
น้องมักตัวนั้นลูกโอ้ยแล่นแล้วลูกก็เอาเอ้ยอะไรตัวนั้นเอาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่น เบิ้งคู่ได้ใส่ได้อีกก็เอาอีกลูก
เอาตัวนี้มา
เอาอีกคันเจ้าใส่ได้นะ
มันน้อยลูกมันใส่บ่ได้ดอก
เบอร์ 21
มันน้อยลูก
เออนี่น้องเนตรหมักเปๆเจ้าว่าใส่ได้ไปจังนี่
มันน้อย
นี่นี่นี่น้ำเจ้าว่าเออเนตรใส่ได้เปๆหัวแหลมๆนี่
นี่
เดี๋ยวหน่อยเกิดมายามหนาวใส่อุ่นได้ได้นี่
เอออุ่นอุ่นอุ่นแมน
มันเป็นขู่
ฉันใส่ได้ก็เอา
มันเป็นขู่อยู่ เอานี่
หันเด่นน่ะแปะๆน่ะป้ายืนมาทางน้องน้ำดู
ตัวใดนี่
ตัวเจ้าจับในถุงนั่นเออนั่นแหละ แม่นบ่แป้หรืออีสังกระเป๋าบ่ <laughs> เออเกิบ
เกิบ นี่นะนี่ร้อยในคูในนอกนี่
คือแพร่สั้นค่ะเออนั่นน่ะน่ะน่ะ
โอ้ยใส่ม่วนได้อันนี้นะงามได้
งามได้ฮะป้า ใส่ไปวัดไปว่าได้ป้า
นี่น้อยนี่ได้เซ้ย
โอ้ยป้าท้องเจ้าคือล่ะ เอาโลดป้างามอีหลี
ตีนยังบ่ได้ล่างฮะ
เออเออเข้าท่าว่ะ
ไอ้เหนียวเกือบ
เออพอดีเลยป้า
ไอ้
<laughs> คักคักคัก
มาลองใส่บุด้วยเหนียวเกือบ
เอาโลดป้าเจ้าน่ะครูน่ะคักอีหลี ตีนเจ้าน้อย
ไอ้ลองเบิ่งบุดูนี่
น่ะใส่ลงใส่บาตรยาน้ำโอ้ยคักอีหลีลงวัด
เบอร์เท้าดิ เบอร์เท้าเอาเกือบรถให้มันนี่แม่
ซื้อก้าวมาติดเอามันแตก
ลองใส่บุดูฮะ
เออ
ปัดเกิด
ตีนเจ้าน้อยมันโอเคนี่สีดำนี่เด้นี่ป้า
ปัดเกิด
มันเอาอันนี้มาให้อุ้มนี่
เออ
เนาะ
<laughs> เธอสิใส่ว่าแบบนั้น
ใส่ ดอก
ไอ้
ทนแท้ๆได้ฮะนะ
มาเยอะแม่
โอ้ยมันบอกพอดีมันอยากได้ก็มันเอา
ป้าเกิดมาทนอีหลีอลอได้นะ
นี่นะเกินนี่กัน
เขากำลังฮอตกัน
เอาตัวไหนไอ้เอาอีกคนหนึ่งเอาตัวไหน
มันน้อยนี่พวก
ป้าใส่ได้ก็เอา มันจังบ่ได้ซื้อป้าเอ้ยไปซื้อ
เออสองอันนะเอาอีก
แม่นแล้ว
กับคู่
เอาอีกเอาอีก
นะ
ละร้อย
อันหนึ่ง
มันยังบ่ได้ซื้อ
เอาอีกอันหนึ่ง
กุ้มเฮิงเติบอยู่ดอกฮะ
เอาอีกอันหนึ่ง
โอ้ยอ้ายเสียให้น้องเอาหือ
เอาอีกตัวหนึ่ง
เอาอีกอันนึงอ้ายว่าหือหมอว่า
เอ้ยเอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่ง
ไอ้นี่
บ่เอาบ่เอา
บ่เอา
เอาตัวนี้ป่ะ ไอ้
น้องบ่เอาลูกน้องเอาคู่เดียว
น้องบ่เอาลูกละน้องเอาปูเดียว
น้องบ่ขี่โลลูกโอ้ ประคำบ่ขี่โลเนาะ
โอ้ยนี่นะกระเป๋าพายนี่เอาได้ไหมนี่
กระเป๋าก็เอาโลเด้อป้าตัวได้พายเต้าอยากพาย
นี่เนาะคืองามเนาะ
เอาเชือก
งามกระเป๋าทักได้หามัน
ขอสิเอาก่อนประมาณอันนี้งามแท้ๆนี่
จะเอาไว้ด้วย
มาเดียว
ไปพายขายผักบ่
แม่นี่ตัวอุ่นเลย เชือกเอาอีกเอาอีก
ว้าย
ฮะ
คือมาได้อันดีแท้วะ
เอา
ยามหนาว โอ้คักแล้วคักแล้ว
คักได้หาน่ะ
ไอ้เชือก
คักแล้ว
อ้า
บ่ต้องห่วง ได้แล้ว
เอาไหมอ่ะ
ได้แล้วอาจารย์
จกไปจกไปไปพ่อ
ตัวได้หมักก็เอานั่นน่ะไปให้พ่อใหญ่เลิศน่ะ
อันนี้
นั่นสิใส่อยู่บ่
เอาเบิดโลนะ
เออบ่น่ะก็ไปให้ลุงล่ำฮะ
ไอ้เดี๋ยวไอ้น้องใส่มึงด้วย
น่ะได้หมวกพ่อบาท
คักเนาะเอาไปสักเอาปะ
ได้เลือก เอาไปสักเอา
ปู้คักคักคัก
ได้หมวกแล้วไปให้พ่อใหญ่เลยใส่ยามหนาวเรามักใส่
ใส่มันด้วยฮะป้า พ่อใหญ่เลิศบ่ใส่ก็ใส่เองนะโหดพักเนาะ
แล้วโอ้ยใส่เองแล้วยามหนาวพอพักหลุกแต่เช้าแต่เช้าเพื่อใส่
คักคักคัก
วิทย์หนาวปีนี้กับปีหน้า
เอ้ย เนี่ยมันบ่เน่าเนาะ
แล้วมันบ่ได้เน่า
ใส่บังหามได้ยังแน่ลูก หาม ไทยโอ้ยมาแล้วก็จับคู่เดียวแต่บ่เอาอีก
บ่ว่าง
ใส่บังหามลูก โอ้ยบังหามได้ยัง โอ้
บ่ว่าง
เดี๋ยวบังแน่ ได้อันกระเป๋าได้หมวก
เอาหมวกมาให้เพิ่นเลินก่อน
เกิดไฟกระดอน
เพิ่นเจ้ามือให้อุ้มเพิ่นน่ะ
สิมาให้อุ้ม
เออ
ผู้เอามาบริจาคกะคักเนาะบ่สัก
เออ กะขากและแบบนี้
ขนาดเอามาก็สักเอาเฮ้ย
สักเอา
สิเป็นหยัง
ทนได้ฮะ
เออเออ
นี่นะเอาทั้งทงกับพายพอ
เออได้ถุงเนาะ
มีหานะหาเลือกเบิ่ง
คือหมานแท้เฮ้ยเอามานำหน่อยติ
นี่นะเนาะ
อ๋อมันมีอยู่บ่ฮะ
เบิ่งก่อน
มันบ่ถอันเดียวนี่แหละมัน
คันมักอยู่หน่อยเนี่ยนี่
บ่ท่านเอามาให้เลือก
คันหน่อยนะมักอยู่
เอาออกทยอยออกมาไผโชคดีก็โชคโลดไว้
ตัวมันงามป่ะเมายังอันยังคัดไว้อยู่แล้วเนี่ยนี่นะ
บ่เฮาบ่ได้คัดยังได้ปะ
ว่าหยอกว่าหยอก
บ่ได้คัดยังเอาออกมาเป็นถุงโลด
เอาแนวนี้บ่
เลือกเบิ่งไผอยากพายนั่นน่ะ
เฮาได้แล้วนั่นน่ะเนาะ
งามเด้นี่
เออตัวนี้ก็งามเอองามตัวนี้ก็ดี
น้ำ วัยรุ่นน่ะน้ำ
งามได้งามนี่ตัวนี้
ด้านใหญ่ไร
โอ้ยยอมยอมตัวน่ะ
บ่เอา
ปลาคักคักสีชมพูนี่
ยอมแล้ว
คือเท่แท้วะ ใหญ่ไรคักคักว่าฉันเอามาอีกแล้วพี่น้องรอบสองน่ะ
เบิดละบ่เฮ้ย ตับนี่บ่เฮ้ย
กระแตบน้อย
เอาไม่ได้
โอ้แย่งอยู่ป้าเอ้ยมันแท้ๆเลยนี่เขาเจ้าทักหน่วย 500ผู้ได้ป้า
นี่นะตัวนี้ก็คักได้งาม
เขาทักขายนะหน่วย 500
แม่เขียวเนาะ
หึ
แม่เขียวเอ้ยดำ
เออป้าดำ บ่ท่านนั่นให้ป้าดำมาเลือกเดี๋ยวก่อนพี่น้องเอาเป็นสุดก่อน
บ่ปดดอก
ได้หมวกหัวหนึ่งนี่
เด้ตัวนี้ก็คักอยู่ได้
หมวกหัวหนึ่งกับหมวกอันนี้มันหนึ่งนี่
โอ้ป้าทองมานก่อนหมู่
เด้พ่อใหญ่ย่อนี่
กระเป๋านี่
เออเอาไปโลดฮะ
พ่อใหญ่เอ้ย เด้กระเป๋านี่เนาะ
เอาไปสักเอาเด้ออ่ะ ให้พ่อใหญ่ย่อพายเมื่อหน้าเลี้ยงงัว
ไปสักเอาให้เราใส่ลูกมาทุน
ตัวนี้ไผสิพายสีชมพูเจ้าบ่
ให้ลูกมาทุนลูกมาอันนั้นใส่
บ่อยากปันไดแล้วอยากเอาแบบ
เฮามาแล้วเฮามา
ไปให้เนต
เดี๋ยวเบิ่งก่อนกันมันมีแก๊สตัวหนา
เสียไปเนตตัวนี้
เออกับพ่อใหญ่ย่อเนาะ
น้อง
โอ้คักคักเดี๋ยวนี้นะคนได้เกิบนี่นะคือมาคักแท้ ป้าสีดำน่ะใส่เบิ่งดู
ไง
ฮะ
ชบมึงละบอลใส่มึงดู
ซบและสีดำน่ะ
มึงแล้วไง37
มันสีเหลืองๆก็ดีได้ปะ
มึงดูเมา
ฮะ
เบิ่งมึงหนึ่งดูอย่าเบิ่งมึงหนึ่ง
36
เบิ่งมึงหนึ่งใส่เกิด
ป้ามันสีอันนั้นแน่ก็ดีแต่มันหัวแหลมเด้มันจังบ่เจ็บ
ไอ้เอา
เจ้าบ่มักบ่หากตัวนี้คือ
ป้าเมาคันเห็นแบบนี้
ตีนบ่ได้ล่าง
สีดำหรือว่าสีอัน
เออ
สีอันนั้นกะอันนั้นเด้อ
มันพอดีเลยป้ามันหัวแหลม
กับพอดีหัวมันแหลม นะหัวมัน
ป้าเอ้ยสวมยามหนาวจะเป็นอุ่นตีน
สวมยามหนาว
ไม่ให้ว่าไอ้เอาคุณนะ
ออกแต่ชวนแล้วเนาะค่ะเด้
ออกแต่สวมตีนบ่ได้ล่าง
<laughs>
เจ้าบ่อยากซบ
โอ้ยชบก็ชบว่าเกิบก็เกิบมือสอง
ยังบ่ได้ชบกับตัวเองสิสักละวะ
ว่านนี่นั่นเมียนเครื่องอยู่เบิ้ลมือคืน
แม่ ไม่อยากให้บ้าน
สิว่าสุพัง
ไข่ เรื่องไข่
เครื่องน่ะสาวเอิงเพิ่นคนมา ปีนคันโหลด
พอได้ใส่อยู่ดอก
เบิ่งเสียวขนมมาให้หลานก่อนเด้อ
มา ห้ามอยากได้ให้ไผอันนี้เพิ่นจะไปหาลูกไอ้นุ้ยอีนางน้อยไอ้นั่นนั่น
ฮะ ใช่
มาหาลูกไอ้นุ้ย
เอออันน่ะบ่ลูกบ่เอาไปฝากน้องบ่
อยากได้มาหาลูกไอ้นุ้ย
เออเอาละแหละเฮ้ย
เพิ่นจะได้ไปฝากลูกไอ้นุ้ยเอา
เออ
โอ้ผู้ยักจะได้ให้น้องผู้หญิง
เออน้องผู้หญิงเอาไปโลดลูกเอาไปโลด
แม่เอาตัวนี้แน่
บักหามเลือกได้ซ้ำนะบ่ นั่นเด้สีเหลืองนั่นเด้สาวบ่พอตีน้องบ่
หนึ่ง เอามาหาเอื้อยอุ้ม
เพิ่นบ่มีเพิ่นน่ะเฮาบ่มีซ้ำเฮาบ่ได้
เออซ้ำเพิ่นมันบ่มี
มาหำหน่อยน่ะนี่นะ
เออได้คู่หนึ่งบ่ให้ลูกไอ้น้อย
อันนั้นเด้นะมึงดูอันนั้นเด้จ้ะ
ต้องบักหนึ่ง
เกือบน้องนึงอันน้องนึงอย่ามาปนเด้อกลายเป็นของอันนี้ได้นี่
พระเจ้าเก็บเอาเด้อ
เออ เท่าหนึ่งนี่ได้สีเหลืองนี่
มาปด
ทนแท้ได้นี่
เท่าอ้ายเพิ่น
ร้านเจ้าผู้น้อยน่ะนะสีเหลืองน่ะเพิ่นกักได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัก
เลือกอย่างสนุกสนานอ่ะฮะ เอาไปให้น้อง พุละทงเด้อลูกเด้อ
เอาให้น้องท้องหนึ่งลูก
ให้น้องทงหนึ่งเมื่อให้อันไอ้เหม็นทงหนึ่งลูกปันกันพุละทง
ท้องหนึ่งเอาไว้อันบินท้องหนึ่ง
น้องหนึ่งได้กินแล้วลูก
พ่อน้องหนึ่งลายแหละกินบ่ไหว มึงดู ใส่ก็เจ้าเบิ่งดูใส่เกิดบางไง
โอ้ยสนุกสนานเลือก
โอ้ยหนึ่งเอ้ย
ปลาท่องได้ วอร์มได้หมวกได้กระเป๋าได้เกิบ
นี่นะกระเป๋า
ฟู
งามซะ
้ คัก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  น้องเนตเด้ลูก
ค่ะ
น้องน้ำเด้ โอ้
ของเฮานี่มันเอาแล้วขนมของเฮานี่ว่าซะ
อุ้ยเอาให้น้องลูก
บ่ลูกบังคับอยากกินบ่
คือสิกินดูแทบ่
โอ้ยอยากกินเอา
ป้าเอาให้แล้วบ่แม่นนะเจ้าคือสิหลายรอบแท้ลูก
เอาให้เลยลูกหลาพอเลย
โอ้ยอยากกินเอาให้ซะ
มาป้าไปเอาให้ใหม่มา บ่
สบายดีสบายดี
ตาบดีบะโด
อ่ะของบักหำ
ป้าโทกิโม
ถุงเดียวเด้อถุงเดียว บ่ถุงเดียว
วัดมาพี่เม็ด
อันนี้ให้แม่ใหญ่ท้องกินมีแห้ง
สบายดีป้าลุง
โดนัท
อันนี้มา
เพิ่น
เอากิน
แม่เสร็จกี่โมงให้มัน
กินรสปะ
ลูกข่อยเป็นหวัดกินขนมลายเลยบาดนี้มาลูก
มันหวาน
โทษได้กินขนม
หนึ่งน้อย มาพี่มาเฮ็ด
โดนัทแซ่บ
ร้านกะยะ
อยากน้ำอีกอยากน้ำแม่อีกแล้วแซ่บๆอีกแล้ว
ได้มันหวานแฮะ
อุ้ย
โธ่
มาพี่สิเจ็ดปะ
โจ้แซ่บ
อีมามา
โอ้ยลูกคอยจะใส่เกลือใหญ่
กดออกไปไป
<laughs> เอาไปน้ำแล้ววะฮะ
อย่าไปนำปะ
เอาไปน้ำโหลเด้อ
อุ้ยมามาง่วงง่วง
งัวลูกไล่ให้ป้า
ป้าบอกป้าลุงขอบพระคุณหลายๆเด้อเนาะ
ขอบคุณป้าเอิงลูกขอบคุณป้าเอิง
ละลายอยู่ดีไม่แห้ง
ขอบคุณผู้เอามาบริจาค
ปะลูกหลาปะ
ขอบคุณพ่อแม่ลูกขอบคุณเด้อ
อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข
แห้งคุณคำนำสู้เด้อ
ดูป้าอุตส่าห์ค้นมาให้ปุ้ย
คุณ
ของนะเอามานะโหลดหนึ่งแต่ว่าทยอยเอาออกมา
เออ
ไผจักไผสิโชคดีโชคบ่ดีแล้วแต่
อย่าลืมเด้อแนวนั้น
บ่ได้คัดของ
อย่าลืมเด้อแนวนั้น
มันเป็นกล่องเป็นกล่องอยู่
ไปเด้อไปเด้อ
บัก ไปก่อน
โอ้คุณได้เกิบเจ้า
<laughs> บักหนึ่งใส่ก่อน
ข้าวก้อนบางนึงใส่ก้อน
คุณเกิบเจ้า
<laughs> บักหนึ่งไว้ไว้เนี่ยพุ่นพุ่นเกิบเจ้าพุ่น พุ่น
ข้าวก้อนบักหนึ่งใส่ก่อน
<laughs> บักหนึ่งไปบ้านนะบ่อเด้อป้าอยากไล่ นะลูกเกิดแป้ๆนะเอาไปใส่ยางในเฮือนได้ ใส่ยางในปูนในยางในเฮือนขอเฮือนครัว น้องน้ำ เด้ลูกนะ หรือมีละบ่
นี่อันนี้นะผู้ใดอัน
ปาดปาดปาดพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปเพิ่นล่ะ ป้าเมาสิขอจบไว้สำนี้เนาะตบท้ายด้วยความหวานเอาขนมให้กันกิน ขอจบไว้สำนี้ก่อนขออวยพรให้ สาวเอิงผู้คนเครื่องคนของมาให้พร้อมกับทีมงานญาติพี่น้อง ขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง
บุญขับนำสู้อยู่ดีมีแห้ง
<laughs> โชคดีบายบายอ่ะหนึ่งหนึ่ง
บายบายนะ
หนึ่งบายบายป้าเอิงลูก
บายบายลูกบายบาย
บาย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 ป้าลุงบัดสุคน
บายบายนะลูก
ผู้ใหญ่ใจดีสุคน
บายบายบายเด้อ